นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธี มีพระเดชพระคุณพระชยเศรษฐสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรี เจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี เข้าร่วมพิธี